ประชาชนทุกวัยต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ได้
มัดพร้อมพาทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ
เปิดก่อนเอาอัดอีกแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องครับทองแท้ชินวัตรครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องตบมือต้อนรับเอาดังๆครับพี่น้องครับ จากสมุนเป็นผู้ไทยมาที่นี่เป็นพี่น้องไทยยอครับพี่น้องครับ เอาละครับขยับเข้าใกล้เวทีพี่น้องเตรียมพร้อมเตรียมโตครับ เดี๋ยวสิทยานขึ้นเวที พี่น้องเตรียมพร้อมครับทั่วทุกมุม ของสกลนครเล่ามือนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้า8 ปีไม่ได้ความล้มเหลวครับ ไปกับเพื่อไทย ไปกับเศรษฐาทวีสิน เบอร์2แบบเขตพรรคเพื่อไทย ลงจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ อีกสักหน่อยครับ สิบถึงน้อยเสียงตบมือเสียงกรี๊ดดังๆครับพี่น้อง ขอเสียงสกลนครบ้านเฮาดังๆครับพี่น้องครับ เสียงนายกรัฐมนตรีคนที่30เสียงมาดังๆครับพี่น้อง พระทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ พระทองแท้ชินวัตรดังๆครับพี่น้อง และผู้สมัครสส พรรคเพื่อไทยพรรคสกลนครเสียงมาดังๆและสสดรมหานิยมเวชกามา นี่
พี่น้องครับ8 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ทุกข์ทรมานมาก ราคาพืชผลตกต่ำ ราคาข้าวเป็นไงครับพี่น้อง แย่มากแย่มากราคาปุ๋ยเป็นไงครับแย่มาก เป็นวันแรงงานเป็นวันที่ เรา มา ช่วยเหลือดูแลพี่น้องแรงงานซึ่งเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญที่สุดภาคหนึ่ง ของประเทศไทย พี่น้องครับที่พี่น้องทุกคนอยากได้ยินว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน พรรคเพื่อไทยถ้าเรามาเป็นรัฐบาล รายได้จะเพิ่มขึ้น3 เท่าตัวภายในเวลา4 ปีครับพี่น้องครับ50 ล้านไร่ พี่น้องจะได้มี ทรัพย์สินไปกู้ธนาคาร ส่งต่อให้กับลูกหลานไปทำมาค้าขายได้ เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย พี่น้องครับ เท่านั้นยังไม่พอ พรรคเพื่อไทยเราคำนึงถึง ความยากจน ที่พี่น้องถูกรัฐบาลปัจจุบันกดขี่มานานครับ เราจะมีการจัดสำรวจทันที ถ้ารายได้ต่อครอบครัว ไม่ถึง 20,000 บาท ต่อเดือนเราจะเติมให้เต็มทันที 20,000 บาทครับพี่น้องครับ ภายในรัศมี 4 กิโลเมตรตามบัตรประชาชน ให้ใช้ภายใน 6 เดือน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้ ชุมชนที่เราอยู่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาครับพี่น้องครับ อย่างนี้ อย่าไปเชื่อนะครับ ยังไงก็ทำได้พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นครับพี่น้องครับ บัตรคนจนก็ยังมีอยู่เขาก็ยังจะเติมเงินให้ไปเรื่อยๆ แต่ว่า บัตรคนจนจะหมดไป ก็ต่อเมื่อพี่น้องร่ำรวยขึ้น ไม่มีการยกเลิกนะครับ อีก 15 ล้านไร่ครับพี่น้องครับ มีการขุดคลอง ทำฝาย เพื่อป้องกันน้ำท่วมเพื่อให้น้ำไหลได้พี่น้องจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานครับ พี่น้องครับ เรื่องปากท้องเป็นเรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดที่สกลนครเยอะมากใช่ไหมครับพี่น้องครับ รัฐบาลปัจจุบันถึงแม้เป็นรัฐบาลทหาร ดูแลเรื่องความมั่นคงแต่เราไม่มีความมั่นคงเลยเพราะยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองครับพี่น้อง ลูกหลานเราถูกมอมเมา ผู้เสพเต็มบ้านเต็มเมือง พรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายที่จะเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย ดูแลรักษาเขาให้หายพอหายแล้วเราก็จะให้อาชีพเขาทำให้เขา เป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคมอีก ส่วนผู้ค้ายาเสพติดต้องจัดการโดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นายกมาจากพรรคเพื่อไทยเราจะจัดการทันทีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งต่อไปวันที่14 เดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง อย่าให้ใครมาบอกว่าสสเขตขอให้เลือกพรรคไหน แล้วก็สสพรรคให้เพื่อไทยเอาไปสสพรรคเนี่ยมีแค่100 คนสสเขตมี400 คน ถ้าเราไม่เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรค เขาจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกแล้วจะเอาสองลุงกลับมายึด อำนาจอีกครับพี่น้องครับ เอาไหมครับ เขามีแต้มต่อด้วยนะครับเขามีสวอีก250 คน พรรคเพื่อไทยทั้งสองเบอร์ กาทั้งคนทั้งพรรคเพื่อให้นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงให้กำลังใจแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินดังๆครับพี่น้องครับ ส่งเสียงให้กำลังใจเพื่อไทยแลนด์สไลด์สกลนครครับพี่น้อง